ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่วันอาทิตย์ที่แสนจะมีแต่ความสุขและเสียงเฮ กับเจ้าของบ้านที่มีแต่ความฮาป๋อมแป๋ม นุ้ย นิกกี้
จ้า
ไม่เอาไม่ฆ่ากันไม่ฆ่ากันไม่ฆ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ เที่ยง 15 ทางช่องวัน 31 เนี่ยจะเป็นเวลาแห่งความสุขสนุกสนานที่เราจะดึงความรู้สึกความทรงจำเวลาเราไปเที่ยวบ้านเพื่อน
จ้า
ไปเล่นเกมสนุกสนานกับที่บ้านเพื่อนของเราไปทำตัวเล็กๆเท่ๆ
ครับ ครับ
ไปทำส้วมเขาแตก จานชามเขาแตก
จ้า
ความรู้สึกแบบนี้จะกลับมานะคะ ให้คุณสนุกกันทุกวันกับวันเฮบ้านฮา
บ้านฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมบ้านพี่แป๋มในวันนี้ดูแบบสมาชิกดูอะไรแบบเยอะมากเลยคนหน้าบ้านพี่เนี่ยเยอะไปหมด
อะไรมันป้าข้างบ้านนี่แหละ ที่ชอบไปบอกแม่แล้วว่าลูกคุณเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
พูดนี้เหรอฮะ
ใช่
โอ้วันนี้มีชาวต่างชาติมาอะไรเดี๋ยวจะพูดภาษาอังกฤษได้
สื่อสารกับเขาหน่อยนิกกี้
สื่อสารต้องการอะไร
บอกเขาตอ น
Where you from
โคเรีย
โคเรียเหรอ
เกาหลี
Korea
เกาหลีพูดได้ใช่ไหม
ถ้าเกาหลีธรรมดาสลางเฮโย
เกาหลีใต้
สลางเฮปั่นปลือเน่ เน่
เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ
สลางเฮเจ้า เป็นไงงงเลยงงเลยเกาหลีงง
นี่ ก่อนจะงงตัวนั้นหรือก่อนจะได้นี้มึงเข้าอันนี้ก่อน มึงเข้าเรื่องได้ปะ
ถูกต้อง
รับรองว่าคุณผู้ชมวันนี้ ที่ดูช่องวัน 31 ของเรา
ค่ะ
วันนี้พิเศษนะครับเพราะว่าจะได้ฟิน แล้วก็จะได้จิ้นกันแบบขนาดจิกหมอนขาด
ถูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วที่สำคัญไม่ทิ้งความสนุกแน่นอน
ต้อง ได้แน่นอนนะครับนอกจากนิกกี้แล้วก็หนุ่ยแล้ววันนี้ยังมีคุณผู้ชมในสตูดิโออีก100คนนะคะที่มาร่วมสนุกกับเรา ซึ่งจะบอกว่า100คนนี้ไม่ได้มาดูไม่ได้มาปรบมือไม่ได้มาเชียร์เฉยๆแต่ว่ามีสิทธิ์ลุ้นรับเงิน
ฮะ
ครับ
10,000 บาทในทุกๆเกมของเราเลยนะคะ แค่เชียร์ทีมไม่ถูกเท่านั้นเองสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเข้ามาร่วมสนุกในสตูดิโอของเรานะคะก็สามารถสมัครเข้ามาได้ตาม LINE แอดหรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะเข้ามาร่วมสนุกง่ายๆทายว่าทีมไหนจะชนะทีมนุ้ยหรือทีมนิกกี้
ครับทายถูกกี่คนก็หารไปเลยสมมติอยู่ทีมพี่นุ้ย10
นะคะ ค่ะ
คนก็รับไปคนละ 1,000 บาท
ใช่
ประมาณนั้น
ถ้าอยู่คนเดียวก็รับหมื่นไปเลย
แต่ความสนุก
ใช่ถ้าอยู่คนเดียวได้
คนเดียวไปเลย
ได้หมดเลยนะฮะแต่ความสนุกสนานนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในสตูดิโอเท่านั้นเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถที่จะร่วมทายได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าทีมของนิกกี้หรือทีมของนุ้ยเมื่อเล่นเกมครบ3เกมแล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
โดยที่คุณเข้าไปในนี้ฮะทวิตเตอร์
ค่ะ
นะฮะแล้วติดแฮชแท็กวันเฮบ้านฮานะฮะตามด้วยแฮชแท็กทีมนุ้ยหรือว่าทีมนิกกี้
ถูกต้อง
ฮะ
แล้วพอจบรายการปุ๊บเราจะสุ่มผู้โชคดีออกมาแล้วจะโอนเงินไปให้ถึงคุณเลยฮะ
ครับ โอ
นี้
เยี่ยม
่ แต่วันนี้เขาจะมาเล่นเกมที่มีความพิลึกพิลั่นเกินความจริงไปมาก
ในบ้านของเรา
ในบ้านของเราบ้านของเราเราจะทำอะไรก็ได้
ใช่ฮะ
under my roof under my rule นะคะ
นี่ อยู่ที่กฎของเรา
ใครแพ้กูสั่งแก้ผ้าดีกว่า หนุ่มๆจาก SBfive เต้ตี๋คิมอนและคอปเตอร์
เย้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
คุณผู้ชมฮะและเราก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเลย
ไอ้
อะไรอะ
ตามเขากลับมา
ไปไหนอะ
สวัสดีครับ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 
มายืนด้วยกันก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเห็นไหมแขกของเรานอกจากหน้าตาดีแล้วยังตลกอีกด้วย
ถูกต้อง
แต่ตอนนี้อยากรู้สูงที่ยายชอบ
นะคะ ค่ะกูสาบานกับตัวเองกูจะไม่เล่าอะไรให้มึงฟังอีกแล้ว
ที่เราบอกว่าเราชอบสูงสูงเข้มเข้ม
คนนี้เลยตรงสเปคของพี่ป๋อมแป๋ม
ขอจับมือหน่อย ถือว่าตายตาหลับแล้วเนาะปุ้ง
ตาย
เร็วไป
ตาย
เร็วไป
เดี๋ยวไม่ต้อง
ตายไม่ถือว่าคุ้มแล้วถือว่าคุ้มแล้ว
เดี๋ยว อีก
เขาแตะตัวพร้อมตายเลยเหรอ
ใช่ ไม่เป็นไรเนาะอยู่อีกไม่นานหรอก
เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปใกล้พี่นุ้ยดูว่ามี
แต่ว่าก็ดู
reaction เปล่า
เหมาะสมนะ
อ่ะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วเอาวันนี้น้องๆ SBfive จะมาเล่นเกมกับเรายังไงเรียนเชิญนั่งที่เก้าอี้ไฮโลของคุณยายก่อน
ได้
อันนี้
ดีกว่านะคะ
อันนี้คือเก้าอี้ไฮโล
นั่งเลยนั่งเลย
อ่ะเผื่อจะหิวน้ำยังไงมุจลินคะรบกวนเอาน้ำมาเสิร์ฟแขกนิดนึงนะคะ
อ๋อรายการมีแม่บ้านด้วย
มีแม่บ้านมุจลินมุจลิน
มุจลินมุจลิน
มีอะไรไม่ดี
วันหลังมาเร็วๆนะแขกคอแห้งจะเป็นผมแล้วแม่ นะคะอ่ะเผื่อหลายคนจะยังแบบเอ๊ะคนไหนชื่ออะไรแนะนำตัวกันอีกทีหนึ่ง
ครับ กล้องไหนครับเนี่ย
กล้องไหนก็ได้ชอบกล้องไหนเอากล้องนั้น
อันนี้พี่คนนี้พี่คนนี้หล่อพี่คนนี้หล่อ
กล้องไหน
นี่เอากล้องนี้ก่อนเอากล้อง
ฮะ
กล้องไหน
นี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
นี่เราพูดแบบเนี้ยแบบ
เราพูดแบบ
น้าต่อยอ่ะแบบนั้นน้าต่อยกล้องนี้แล้วก็
กล้องนี้ก่อน
ได้
มาสลับกล้องนี้แล้วก็เป็นกล้องนี้
ได้
งั้นเอาเป็นทีละคำนะ
นี่ สวัสดีครับผมชื่อ
สงสารแม่ที่แม่กูที่ดูอยู่ที่บ้านนะแม่
ไหนล่ะ คิมมอนครับผม
ยมยำโรเลย
คิมมอนครับ
คิดว่า
กีมอน กีมอน
โอเค
คนต่อไปครับผม
ครับผมงั้นผมง่ายๆแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมคอปเตอร์นะครับ
ตาตา
สวัสดีครับผมตี๋ SBfive ครับ
ไม่ยืนเลยละ
สวัสดีครับผมเต้ครับ
สี่คนนี้จริงๆทุกวันนี้ก็ทำงานด้วยกันเจอกันประจำ
ใช่ครับผม
สนิทสนมกัน
สนิทสนมเลยครับ
เหรอแล้วไปเราไปค้างอ้างแรมบ้านกันและกันบ้างไหมอ่ะ
มีไปบ้านใครบ่อยๆบ้างไหมฮะ
คือ
อะไรวะ
เคยไหม
คืออย่างนี้มีบ้างครับมีบ้างครับแต่ว่าไอ้ที่เราไปนอนด้วยกันบ่อยๆคือเราจะบินไปต่างประเทศครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่คือ
ใช่ครับ
ช่วงปีก่อนเราจะมี fan meeting ที่ต่างประเทศครับโดยเฉพาะที่ประเทศจีนแต่ว่าเราไปหลายครั้งมากแล้วเวลาไปอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขาก็จะแยกห้องนอนเหรอครับผมมีคู่นู้นคู่นี้นอนด้วย
ก็ไปนอนกันเป็นคู่ๆอย่างงี้เนาะ
แล้วใครนอนกับใครอ่ะพี่อยากรู้
อ่ะพี่ลองเดา
ได้
อยากรู้ไหมพี่ลองเดาพี่แปม พี่คิดว่าใครคู่ใครลองเดา
เดาว่าเต้คู่ฉัน
เอาไปเลยใช่ไหม เป็นตำแหน่ง
อันนี้ไม่เดาอันนี้อยากได้จริงคุณรู้
นี่ก็นี่พี่เต้พี่ตี๋เขาจะนอนด้วยกันครับผมแล้วผมกับพี่คิมก็จะนอนด้วยกัน
ที่แต่ละอีกคนนะ
อีกคน
ที่บ้าน
อีกคนก็ส่วนใหญ่นอนกับผม
นอนกับพวกเราด้วยกันแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆครับผมก็ทุกคนก็จะมาอัดตี้อยู่ในห้องเดียวอย่างเงี้ย
เวลาไปอยู่ด้วยกันทั้งห้องเนี่ยแบบนอกจากพูดคุยแล้วมันจะมีเล่นชอบเล่นอะไรกัน
ผมว่าเปิดผับครับเป็นเปิดผับอยู่ในห้อง
ยังไง
ก็คือเวลาไปงานแฟนมีตเนี่ยแฟนเขาก็จะให้ป้ายไฟ
เป็นป้ายไฟ
แต่ละคนก็จะมีสีตัวเองอันนี้จะเป็น
คิมมอนตอนนี้พี่อยู่ไม่ได้เลยอ่ะเป้าคิมมอนอ่ะ
จะบอกว่า
พี่นุ้ยพี่บ้านยายมีผ้าเดี๋ยว
ไปเปลี่ยนชุดก่อนไปเปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วมานั่งคุยนะ ได้เหรอ
ได้ดิ
ไปเข้าห้องน้ำที่นี่เขาก็มีชิดไปเปลี่ยน
ได้
ลองเปลี่ยน
ไปถอดเลย
คือถอดเลยใช่ไหม
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
แต่ว่า คิมมอนต้องสัญญาว่าจะมัดไว้ดีๆนะครับเพราะถ้ามันหลุด
เอาไปเย็บ
ถ้ามันหลุด
เอาไปเย็บ
ให้ทีมงานเอาไปเย็บไง
ให้เขาไปเย็บ
เอาไปเย็บ
แล้วแต่เลย
เบรกแรกใส่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเบรกสองเดี๋ยวค่อยไปใส่กางเกง
เอาผมว่าเดี๋ยวคุยต่อดีกว่า
นี่ให้ทีมงานเอาไปเย็บ
มุจลินอะไรเก่ง
แล้วเราเย็บเก่งไหมเรา
อ๋อต้องเปลี่ยนตรงนี้เนาะเดี๋ยวพี่บังให้เดี๋ยวพี่บังให้
รายการเราเป้าหมายคือการแข่งเกมหรืออนาจารครับ เสร็จแล้ว
เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
หมดรายการครับ
โอเค
นิกกี้เหงื่อแตกไหม
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวใครทำดีผมให้ผืนนี้ เก็บไว้เดี๋ยวใครทำดีผมให้ผืนนี้
สรุปเรื่องไฟเทคผม
เรื่องเรายังเล่าไม่จบ
ไฟเทคเข้าเจอเพื่อนไฟเทค
ก็คือก็จะแบบว่าปาร์ตี้สนุกสนานเล่นเกมคุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าก็อยากให้มันบรรยากาศมันเพราะว่าเราเวลาเที่ยวเราน้อยเราก็จะเอาป้ายไฟของแต่ละคนนะครับผมมาทำมาแปะไว้ตามเอามาแปะมาแขวนไว้ตามหลังตู้เย็นทำอะไรแล้วปุ๊บแล้วก็กดปิดไฟห้องครับให้มันมืด
ทำออกมาจริงนี่เหมือนผับหรือเหมือนร้านข้าวต้มคะ
ก็พยายามจินตนาการให้มันได้ครับเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยว
แล้วมีเพลงไหมตอนเปิดเพลงจำลองสถานการณ์ได้ไหมเพราะไม่เห็นภาพเลย
ดนตรีมาสิ
คือพี่เต้อะเวลาอยู่ในห้องเขาไม่ได้ใส่เสื้อไง
พูดจริงปะเนี่ย
ผมว่ามันไม่เหมือน
ความจำลองนี้
มันไม่เหมือนจริงๆมันไม่เหมือน
แต่รู้สึกว่าอยู่ในห้องนี่ไม่มีใครใส่เลยนะครับ
ผมย้ำนะครับรายการนี้เน้นอนาจารใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มาอยู่บ้านคุณยายเราต้องเล่นเกมซึ่งมันจะไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะแต่ก่อนอื่นเราต้องทำการแบ่งทีมกันก่อนนะคะ
เอางี้ดีกว่า
ทีมนุ้ย
ถามความสมัครใจดีกว่าว่าใครจะอยู่ทีมนุ้ยแต่บอกเลยว่าทีมนุ้ยอ่ะ นุ้ยอยู่ทีมไหนหรือทำเกมอะไรก็จะชนะเสมอ
เอาใครคิดว่าทีมนิกกี้เจ๋งบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว ไม่ได้
กริบจนกูรู้เลยว่าแอร์มีปัญหา
ไม่
ขออุปกรณ์หน่อยนะคะ
ชนะแน่นอน
นายเชิด นี่
อ๋อนี่เราต้องแบ่งทีมก่อน
นี่ อ้าวมา ด้านในจะมีดึงออกก็จะเป็นสี
นะคะแบ่งทีมกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องถ้าหยิบขึ้นมานะคะเป็นสีฟ้าไปอยู่ทีมพี่นิกกี้ถ้าหยิบขึ้นมาเป็นทีมเป็นสีชมพูไปอยู่ทีมพี่นุ้ยนะคะหยิบขึ้นมาไม่เจอสีอะไรเลยแปลว่าท่านจะมีอันเป็นไปใน
มีสีทุกอัน
มีทุกอันเหรอ
อังไว้ก่อนอังไว้ก่อน
โอเค
นั่นแหละ
หนึ่งสองยกมาค่ะ ยกมาค่ะ ถูกคู่ใช่ไหม เขาถูกคู่ใช่ไหม ถูกใช่ไหม นี่ไง
อะไรทำไมอ่ะ
ไม่เอาคู่จิ้นไง
ได้อยู่ในคู่ของเขา
แต่ว่าทีมนุ้ยทีมสีชมพูนะคะ มีนุ้ยมีน้องคิมอนแล้วก็คอปเตอร์นะคะ ทีมพี่นิกกี้มีนิกกี้มีเต้ตี๋นะคะ
ยาย
โอ้ยอย่ามาแตะต้องตัวกู ไหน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 นี่เขาก็เป็นศิลปินเนาะเพราะฉะนั้นเราไปเกมแรกที่น่าจะเริ่มด้วยความแบบคุ้นเคยกันนิดนึงก่อนดีกว่านะคะดวลไมค์คาราโอเกะ
ดวลไมค์คาราโอเกะ ผู้แข่งขันทั้งสองทีม แข่งกันร้องเพลงตามสัญญาณไฟไซเรน ไฟขึ้นที่ใครคนนั้นร้อง ใครร้องช้า ร้องผิด หรือร้องท่อนที่ไม่ใช่ของตัวเอง จะถูกไม้ยักษ์กระแทกร่วงให้พ่ายแพ้ไป ทีมไหนเหลือผู้แข่งขันเยอะกว่า ถือว่าชนะไปในเกมนี้
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมในสตูดิโอของเราแล้วนะคะ ว่าจะเลือกเชียร์ทีมไหนนะคะเรามีเวลาให้ 1 นาทีนะคะ ถ้าเชียร์ทีมนิกกี้ย้ายไปอยู่ตรงโซนสีฟ้า เชียร์ทีมนุ้ยย้ายไปอยู่ตรงโซนสีชมพู เลือกแล้วหมดเวลา 1 นาที ห้ามมีการเปลี่ยนฝั่งนะคะ เห็นว่ามีการแอบเปลี่ยนฝั่งนะคะ คุณจะได้รับการลงโทษด้วยการตอกเล็บนะคะ
แรงไปแรงไป
แบบสมัยอยุธยา 1 นาทีนะคะเป็นเวลาของคุณแล้ว เริ่มค่ะ
ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
นี่
มาฮะ
ใครอยากได้ตังค์หมื่น
นะคะ
เลย ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
มาอยู่ทีมนี้ได้นะครับผม
น้องผมเป็นแรปเปอร์นะครับน้องผมเป็นแรปเปอร์
นี่
ไม่อยากได้ตังค์กันก็ตามใจ
หมดเวลาค่ะ ผลการสรุปจำนวนกองเชียร์ของคุณออกมาแล้วนะคะนิกกี้ 42 ขอเสียงหน่อย และทีมนุ้ยนะคะ มีคนเชียร์อยู่ 58 คน ขอเชิญแต่ละทีมนะคะ ส่งตัวแทนคนแรกคู่แรกขึ้นมายืนบนแท่นประหารเลยดีกว่า
ใครคนแรกใคร
ถามว่าอะไรนะ
คนแรกใคร
ถ้ากูขึ้นมึงต้องเจอกู
นุ้ยกับนิกกี้วัดกันไปเลย
แล้ววันนี้นะคะโจทย์เพลงที่เราจะให้แข่งขันกันนะคะเป็นเพลงที่ใครๆก็รู้จักดังมากนะคะนั่นก็คือเพลงแขกประเทศ7ชั้นนะคะ
เพลงอะไร
อะไรนะ
เพลง
เป็นเพลงไทยเดิมอ่ะมันไม่มีเนื้อมันน่าจะลองไงเตรงตับตับเตรงตังเตรง
โอ้ยยากไปยาก
ยากไปเหรอ
ยากไป
ลาลาลอย100% ไฟขึ้นที่ใครร้อนนะคะ นี่คือรอบที่หนึ่งของ ดวลไมค์คาราโอเกะดนตรี